เฟซบุ๊ก ทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับ เช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับคณะผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญ ซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวดแข่งขันประดิษฐ์ดาวเทียมจำลองขนาดจิ๋ว ที่เป็นรายการระดับโลก ได้รับรางวัล สอง ทีมคือทีมดิซันดราคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และทีม Gravity ได้อันดับที่เจ็ด จากผู้เข้าร่วมการแข่งขัน สี่สิบเก้า ทีมทั่วโลก ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นับว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลก และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ผมเชื่อว่าความสำเร็จในครั้งนี้นอกจากความสามารถในการตกผลึกความรู้จากตำราในห้องเรียน หรือห้องปฏิบัติการมาประยุกต์ดัดแปลง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นในโลกแล้ว การทำงานเป็นทีมที่สมาชิกมาจากหลากหลายทักษะความเชี่ยวชาญก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก เพื่อให้บรรลุภารกิจและเป้าหมายเดียวกัน โดยการประดิษฐ์ดาวเทียมจำลองขนาดจิ๋วนี้ ทราบว่าจะต้องอาศัยหลักการทำงาน ที่ใช้หลัก coding ขั้นสูงมาประยุกต์ใช้ด้วย ขณะเดียวกันผมขอยกเครดิตให้ครูผู้สอน ครูที่ปรึกษาที่ช่วยผลักดันความสำเร็จดังกล่าว เพราะศิษย์จะดีได้ก็ต้องมีครูดีด้วย ตลอดจนครอบครัวที่คอยส่งเสริมให้กำลังใจอยู่เบื้องหลัง ในส่วนของรัฐบาลนี้ผมได้เตรียมแหล่งบ่มเพาะวิทยาการแห่งอนาคตใน อี อี ซี ที่มุ่งเน้นอุตสาหกรรมเป้าหมายตามทิศทางการพัฒนาของโลก ไว้รอลูกหลานของเรา รวมทั้งผลักดันให้มีการนำไปขยายผลในโรงเรียนทั่วประเทศ ทั้งสายสามัญและสายอาชีพต่อไปอีกด้วย เพื่อให้เป็นทั้งโอกาสงาน โอกาสสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ให้ตอบโจทย์ความต้องการของประเทศ เช่น สนับสนุนภาคการเกษตรกรรมของไทยให้เป็น smart farmer หรือตอบสนองนโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่ส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย รางวัลแห่งเกียรติยศนี้ย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์ศักยภาพของคนไทยที่ทัดเทียมกับชาวโลก ซึ่งผมขอชื่นชมคณะนักเรียนกลุ่มนี้ โดยขอให้พัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และขอให้เป็นแรงบันดาลใจแก่เพื่อนๆนักเรียนไทยทั่วประเทศ ได้พัฒนาตนเองยิ่งๆขึ้นไปด้วยครับ